ก่อนที่จะลากันไปเดี๋ยวไปติดตามดูกันก่อนเพราะว่าทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยเขามีการแถลงด้วยนะคะถึงสาเหตุของน้ำมันรั่วที่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดนะคะติดตามได้จากคุณวุฒินันท์นาฮิมค่ะ
อ่า ใช่ครับ
ขอบคุณครับคุณธนวัฒน์และคุณโมไนครับตอนนี้นะครับบรรยากาศที่กระทรวงพลังงานนะครับล่าสุดนะครับเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมารัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับคุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนะครับได้เดินทางมาถึงที่ประชุมของปตท.ซึ่งปตท.เนี่ยก็มีการประชุมกันตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับโดยล่าสุดขณะนี้จริงๆแล้วกำหนดการเดิมที่รัฐมนตรีพลังงานบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าจะแถลงข่าวในวันนี้เวลาประมาณ สิบโมงนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับที่ประชุมนั้นยังได้มีการพูดคุยกันรวมทั้งพูดถึงระบบส่งน้ำมันทางทะเลรวมทั้งสาเหตุที่น้ำมันนั้นรั่วไหลกลางทะเลซึ่งเป็นน้ำมันดิบที่มาบตาพุดเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยขณะนี้นะครับทางบริษัทปตท.ก็อยู่ระหว่างนำเสนอ สาเหตุนะครับที่แท้จริงว่าระบบขนส่งน้ำมันที่ผิดพลาดนั้นเบื้องต้นเนี่ยเกิดมาจากอุบัติเหตุทางเจ้าหน้าที่นะครับหรืออุบัติเหตุทางคนงานซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ ล่าสุดนะครับทางปตท.ก็ได้มีการให้กับทางกลุ่มบริษัท พี ที ที จี ซี นั้นมาดำเนินการปรับโครงสร้างแล้วก็ทำแผนอินโฟกราฟิกจำลองให้กับทางรัฐมนตรีพลังงานได้ดูกันสดๆในที่ประชุมณขณะนี้นะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีพลังงานก็เท่าที่ผมเข้าไปดูเบื้องต้นนะครับก็ได้มีการสอบถึงสาเหตุว่าตกลงแล้วเนี่ยฮะสาเหตุที่รั่วออกมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้รัฐมนตรียังไม่สามารถที่จะระบุกับนักข่าวแล้วก็ต่อหน้าสื่อมวลชนได้นะฮะซึ่งขณะนี้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมอย่างบนภาพที่เห็นขณะนี้นะครับก็มีจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางบริษัท พี ที ที จี ซี นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่กำลัง ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณขณะนั้นแม้ว่าขณะนี้นะครับทาง พี ที ที จี ซี แล้วก็ทางปตท.ก็ได้ร่วมกัน หา แนวทางอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะครับบนโปรเจคเตอร์เนี่ยนะครับทางที่ประชุมของรัฐมนตรีพลังงานนั้นขอดูภาพมุมตัดนะครับซึ่งเป็นระบบส่งน้ำมันทางทะเลซึ่งเป็นอินโฟกราฟิกในช่วงขณะวันที่เกิดเหตุ วันที่เกิดเหตุนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็น ที่โปรเจคเตอร์ในห้องประชุมนะครับโปรเจคเตอร์ในห้องประชุมขณะนี้นะครับเขาได้มีการรายงานผล เรือบรรทุกน้ำมันนะครับจะอยู่กลางทะเลเห็นที่เป็นสีเขียวๆนั่นนะฮะแล้วก็ขณะที่ เกิดการรั่วไหลลงมาที่เป็นคราบสีดำๆแล้วก็มีจุดมาร์กสีแดงๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือสาเหตุแล้วท่อน้ำมันดิบเบื้องต้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นท่ออ่อน ความหนาเนี่ยคือสิบแปดนิ้วแล้วก็ท่ออีกสิบมิลลิเมตรก็ต่อกันอยู่นะฮะแล้วจุดที่รั่วไหลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเราจะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าขณะนี้ทางรัฐมนตรีพลังงานรวมทั้ง พี ที ที จี ซี เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนและภาพบรรยากาศสดๆที่เห็นนี้นะครับรัฐมนตรีพลังงานคุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลได้ กำลังหาสาเหตุอยู่นะครับว่าตกลงแล้วคือความละเอียดนะฮะจะต้องจะต้องโฟกัสไปกันอย่างละเอียดนิดนึงว่าตกลงแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบริเวณระบบนิเวศในบริเวณอ่าวพร้าวบริเวณเกาะเสม็ดนะครับจนเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างในขณะนี้นะฮะเป็นแบบไหนอย่างไรและที่สำคัญนะครับ ทาง พี ที ที จี ซี ก็ได้ออกมาบอกเบื้องต้นนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น พี ที ที จี ซี ยืนยันนะครับว่าจะมีมาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนนะครับโดยได้ประสานกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดระยองแล้วก็กลุ่มบริษัทที่ผู้เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจอยู่ในละแวกอ่าวพร้าวแล้วก็รวมถึงละแวกที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะทางด้านสมาคมการค้าและโรงแรมนะครับในเบื้องต้นนะครับเขาได้พูดถึงสาเหตุหลักๆนะครับในการเสนอทางออกด้วยกันหลายอย่างนะครับโดยขั้นแรกเนี่ยนะครับทางกระทรวง พลังงานนะครับคุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลบอกนะครับว่าเบื้องต้นนั้นสาเหตุเนี่ยคือน้ำมันรั่ว กลางทะเลเนี่ยนะครับมาจากท่อน้ำมันนั้นที่ท่อน้ำมันดิบที่ส่งเนี่ยรั่วพอรั่วเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่อ่อนเมื่อเมื่อตัวนี้ ท่อที่อ่อนอยู่เนี่ยนะครับทางปตท.ก็ได้สั่งยกเลิกใช้ท่ออ่อนระบบเก่าที่มีความหนาถึงสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้นะครับยังใช้ระบบการขนส่งถ่ายน้ำมันดิบด้วยเรือนะครับเพื่อที่จะส่งน้ำมันให้ไม่มีผลกระทบต่อผู้อื่นรวมทั้ง เกิดผลกระทบต่อสังคมเป็นวงกว้างนะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศสดๆที่ประชุมกระทรวงพลังงานนะครับโดยมีรัฐมนตรีพลังงานคุณพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมเดี๋ยวคุณผู้ชมรออีกสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้รัฐมนตรีพลังงานจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งที่กระทรวงพลังงานนะครับแล้วจะรายงานความคืบหน้าเข้าไปให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับทราบเป็นลำดับต่อไปครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีอีกครั้งครับ
ขอบคุณคุณวุฒินันท์มากนะคะ ทีมข่าวของเราเนี่ยไปเกาะติดที่บริเวณหน้าประตูของห้องประชุมเลยนะคะ เดี๋ยวแถลงสดปุ๊บจะรายงานให้ทราบเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นช่วงข่าวเที่ยงนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าตกลงแล้วสาเหตุเกิดจากความประมาทของคน หรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุและความผิดพลาดของตัวอุปกรณ์กันแน่ วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการชั่วโมงธุรกิจนะครับ วันหยุดยาว สาม วัน ขอให้พักผ่อนกันให้เต็มที่และอย่าลืมนะครับ กลับไปหาคุณแม่ช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วย ผมโมไนยคุณธนวัลย์พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ